นี่คืออนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลที่อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ พระเอกสรพงษ์ชาตรีนางเอกจารุณีสุขสวัสดิ์นะครับ ก็มาจุดธูปไหว้เจ้าพ่อพญาแลนะครับแต่ว่า มาคนละครั้งกันครับยังไม่รู้จักกันนะครับ เป็นฉากในหนังเรื่อง เจ้าพ่อภูเขียวนะครับซึ่งเป็น ผลงานการสร้างและกำกับของคุณพรไพโรจน์นะครับ หนังเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบสี่ที่โรงหนังเพชรรามาโรงหนังเพชรเอ็มไพร์นะครับ วันนี้ตัดเฉพาะฉากที่เห็นชัยภูมิในอดีตนะครับมาให้ดูนะครับโดยเริ่มฉากแรกนะครับเมื่อพระเอกสรพงษ์ชาตรีกับนางเอกนั้นมาเจอกันที่ อนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลนะครับที่ชัยภูมินะครับ ใครไปที่นี่ก็ต้องแวะไหว้นะครับ ก็ถ่ายค่อนข้างเยอะนะครับแล้วคอยสังเกตดูนะครับว่าจะมีคนที่ยืนดูเขาถ่ายหนังนะครับขนาดกันออกไปแล้วนะครับ ก็ยังเห็นนะครับอยู่แวบๆอยู่นิดนึงนะครับเวลาทั้งคู่ยืนคุยกันนะครับ นี่กล้องพยายามเสยขึ้นฟ้านะครับเพื่อที่จะตัดคนที่มามุงนะครับเพราะว่าบางทีไปไล่ก็ยากนะครับเดี๋ยวเสียแฟนหนังนะครับ เพราะว่าพอหนังเรื่องเจ้าพ่อภูเขียวนะครับภูเขียวเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดชัยภูมินะครับฉายเนี่ย คนภูเขียวก็ต้องแห่กันไปดูนะครับเพราะว่าจำได้นะครับว่าหนังมาถ่ายที่ชัยภูมิบ้านตัวเองนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ทั้งเรื่องนะครับที่จะถ่ายทำที่ชัยภูมินะครับ บางแห่งนั้นอาจจะเป็นการถ่ายเจาะในจังหวัดอื่นนะครับเพราะว่า หนังนั้นไม่จำเป็นต้องถ่ายทำในสถานที่จริงนะครับยกเว้นบางฉากเท่านั้นที่จะต้อง ยกกองไปถ่ายทำที่สถานที่เหล่านั้นนะครับแล้วถ้าไปถ่ายบางทีก็ อาจจะใช้เวลาวันหรือสองวันก็จะเก็บให้หมดเลยนะครับฉากที่เกี่ยวข้องนะครับการที่ถ่ายหนังนั้นไม่ต้องลำดับเรื่องตามเนื้อเรื่องนะครับก็เรียกว่าถ่ายเจาะเป็นฉากๆนะครับแล้วก็มาตัดต่อลำดับภาพในภายหลังนะครับ ฉากนี้ก็ยืนคุยกันนานนะครับเพื่อที่จะ เป็นจุดขายที่อนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลนะครับ จากนั้นคุณสรพงษ์ชาตรีก็จะเดินไปที่ร้านอาหารนะครับซึ่งเป็นร้านแบบเดิมๆนะครับไม่ใช่โรงถ่ายนะครับ ถ้าเป็นหนังในยุคสิบหกมมมักจะเป็นโรงถ่ายแต่นี่เป็นสถานที่จริงนะครับเพียงแต่ว่า ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นร้านใน ชัยภูมิจริงหรือไม่นะครับ เพราะว่าร้านแบบนี้ที่อื่นก็มีนะครับ ก็ไปสะกิดคุณสายันจันทรวิบูลย์นะครับแต่นี่ผมปล่อยเอาไว้นะครับเพราะว่า เพื่อจะมีคนชัยภูมิหรือคนภูเขียวดูและจำได้นะครับว่า เป็นร้านชื่อร้านอะไรนะครับก็จะได้เป็นข้อมูลนะครับว่า นอกจากถ่ายที่อนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลแล้วก็ยังมาถ่ายที่นี่นะครับ ยังมีที่อื่นอีกนะครับในตอนท้ายคลิปนะครับก็จะมีโรงแรมเจริญโฮเต็ลนะครับ มีโรงพยาบาลชัยภูมิแล้วก็มีอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ เป็นสถานที่เกี่ยวกับแรงงานนะครับซึ่งไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นชัยภูมิจริงหรือไม่นะครับแต่ว่า มันพัวพันอยู่ในเรื่องเจ้าพ่อภูเขียวนะครับผมก็เลยตัดเอามาไว้ก่อนนะครับถ้าไม่ใช่ก็ต้องข้ามไปนะครับเพราะว่า ขนาดเรื่องหนังเรื่องชุมแพแท้ๆนะครับก็ยังถ่ายที่ชุมแพไม่กี่ฉากนะครับ ฉากนี้จะเป็นฉากที่พอคุยกันเสร็จแล้วก็จะเป็นฉากคิวบูนะครับมีนักเลงมา รวนนะครับก็เกิด ชกต่อยกันในร้านนี้แหละครับแต่ว่า ฉากชกต่อยนั้นก็ดูแบบข้ามๆไปนะครับเราจะเน้นไปที่ สถานที่นะครับ ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่คุณพรไพโรจน์ทำไว้นะครับแล้วก็หลายคนถามหานะครับ ดีที่ว่าหนังเรื่องนี้นั้นออกเป็นแผ่น ดี วี ดี ลิขสิทธิ์มาแล้วนะครับก็เลยทำให้ เรียกว่าอะไร คลายความอยากดูมากขึ้นนะครับก็ยังมีอีกหนังอีกหลายเรื่องนะครับที่หาดูได้ยากจริงๆนะครับไม่มี ซี ดี ไม่มีวิดีโอไม่มี ดี วี ดี นะครับ พวกเราหลายครั้งที่ต้องออกต่างจังหวัดก็ไปตามหาฟิล์มหนังเก่าๆแบบนี้แหละครับเอามาฉายนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ฟิล์มนะครับเรื่องนี้เป็น เป็นฟิล์มหนังซึ่งเขา telecine เป็นวิดีโอไว้ในระบบเก่านะครับ สมัยแต่ก่อนก็จะ จอโทรทัศน์ก็จะเป็นจอขนาดแบบสี่ต่อสามนะครับไม่ใช่จอแบบ สิบหกต่อเก้านะครับเขาก็เลยซูมภาพเอาเต็มจอโทรทัศน์นะครับด้านซ้ายด้านขวาก็จะขาดหายไปนะครับบางคนบอกว่าดูหนังแบบนี้แล้วขาดทุน <laughs> ถ้าเป็นจอทีวีสมัยก่อนเรียกว่ากำไรนะครับถ้าเป็นจอปัจจุบัน สิบหกต่อเก้า จอแบนแบบนี้เขาเรียกว่าขาดทุนนะครับเพราะว่าเห็นดาราไม่เต็มตัวนะครับ คุณสายันก็หายไปครึ่งตัวนะครับสรพงษ์ก็หายไปแขนหนึ่งแล้วนะครับ ยังมีคนข้างๆอีกนะครับหนังสามสิบห้ามมสมัยก่อนเป็นจอสโคปนะครับ คุยกันเสร็จแล้วก็จะต่อยกันนะครับแต่ฉากต่อยกันนี้ข้ามไปนะครับเพราะว่าวันนี้เราดูสถานที่สำคัญนะครับเห็นไหมครับป้ายเขียนบอกว่า สยามสหทุนชัยภูมินะครับก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นสถานที่จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ เป็นสถานที่ของชัยภูมิหรือเปล่านะครับเพราะว่า ตะกี้เห็นเหมือนมี ใกล้โรงหนังด้วยนะครับโรงหนังนะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นการเซตฉากขึ้นมาหรือเปล่านะครับคุณโตยอดรักก็ถูก ถูกถีบออกมาจากบริษัทแล้วครับ ไปแล้วครับ นี่เป็นรถนะครับเห็นไหมครับ ตรงมุมตรงนั้นแหละครับก็คือมีโรงหนังอยู่ด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นชัยภูมิหรือเปล่านะครับ แต่ว่าป้ายนี้เขาทำบ่งบอกให้เป็นชัยภูมินะครับ บางทีบางเรื่องนั้นก็ทำป้ายขึ้นมาอย่างนี้แหละครับแต่ว่าเป็นจังหวัดอื่นนะครับเห็นไหมครับเป็นทางเข้าโรงหนังนะครับ มือปืนก็มายิงนะครับ แล้วจากนั้นก็จะไปอีกที่หนึ่งนะครับซึ่ง คุณสรพงษ์ชาตรีเดินกับคุณดวงใจหทัยการนะครับที่ เหมือนเป็นสวนสาธารณะนะครับหรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับซึ่ง ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นที่ชัยภูมิหรือไม่นะครับ ก็นำเอามาไว้ให้คนที่อยู่ชัยภูมิดูนะครับว่า สะพานแบบนี้มีไหมครับที่ชัยภูมิหรือที่ภูเขียวนะครับ เพราะหนังชื่อเรื่องเจ้าพ่อภูเขียวผมก็พยายามคัดที่น่าจะเกี่ยวข้องกับ ภูเขียวหรือว่าชัยภูมิที่เห็นในหนังนะครับเอามาให้ดูนะครับ แล้วอีกที่หนึ่งนะครับที่ท่านจะได้เห็นต่อไปนี้ก็คือ โรงแรมเจริญโฮเต็ลนะครับ มีป้ายบอกว่าเป็นชัยภูมินี่แหละครับ ตัวอาคาร โรงแรมเจริญโฮเต็ลชัยภูมินะครับ แต่ดูแค่นี้แหละครับ เพราะว่าฉากในโรงแรมนั้นอาจจะเป็นที่อื่นเช่นเดียวกันนะครับนี่คือโรงพยาบาลชัยภูมิ แต่ว่าฉากที่ถ่ายในโรงพยาบาลอาจจะเป็นที่อื่นก็ได้นะครับ